สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทอดปลาสลิดนะคะเวลาจะทอดปลาสลิดนะคะให้เฉือนแบบนี้นะคะ ให้แบบนี้นะคะ ปลาสลิดก็จะจะเข้าไปถึงเนื้อนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะเฉือนเบาๆนะคะ ก่อนนะคะ เอ่อมีดเขาแบบว่าคมเหลือเกิน ค่ะมาแล้วมาแล้ว นี่นะคะ นี่อันนี้อันนี้จะคมมากเลยทีนี้มันเฟิร์ดเฟิร์ด นี่นะคะ ให้เฉือนเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปทอด ทอดแล้วกินอร่อยอร่อยจ้า นี่นะคะ เข้ามานี้นะคะเราก็ทิ้งเราประมาณสักสี่ตัว สี่ตัวค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ นะคะสี่ตัวนี้นะคะ นี่นะคะเราเอาแยกออกมาอันนี้จะเป็นเอ่อของเดิมนะคะของเดิมก็ยังคุณภาพเขายังเหมือนเดิมเลยนะคะเรา เราถนอมอาหารเอาไว้นะคะจะสด สดเหมือนของใหม่นะคะ นี่ เราจะเอามาทอดค่ะนี่ มาทอด มาทอดมาทอดนะคะ มาทอด ทอดให้แซ่บแล้วก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ นี่ น้ำมันต้องเวลาทอดน้ำมันต้องร้อนมาก น้ำมันไม่ร้อนน้ำมันจะไม่ ไม่สุก มันไม่ไม่กรอบไม่กรอบไม่ใช่ไม่สุก ไม่กรอบ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะเรานี่ค่ะ เราเฉือนเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะไปเตรียม เตรียมเอาไปทอดนะคะ ทอดให้มันกรอบนะคะกรอบแล้วก็เอาจะมาให้ท่านผู้ชมได้ ลิ้มรสนะคะในปลาที่เราทอดนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปทอดกันได้เลยว่าการปลาทอดนะคะ ปลาสลิดนะคะให้กรอบอร่อยหอมละมุนนะคะ ก็จะเป็นอย่างไรนะคะไปเตรียมการทอดกันได้เลยนะคะไปด้วยกันนะคะค่ะไปด้วยกันเลยจ้าว่าทอดออกมาแล้วอร่อยไหมนะคะไปค่ะ ไปนะคะ ทอดปลาสลิดทอดให้เหลืองๆนะคะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะที่ยังไม่เหลืองนะคะ นี่ค่ะการทอดนะคะ ให้เขาเหลืองๆก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอา ลงนะคะถ้ามันไม่เหลืองมันก็ไม่กรอบนะคะเราต้องบั้งนะคะบั้งบั้งบั้งนะคะตรงปลาเขานะคะ นะคะ ระวังน้ำมันแล้วกันนะคะ น้ำมันก็ร้อนไอ้นี่นะคะ ต้มนะคะ ต้มยำไก่ นี่นะคะ รออีกสักพักใหญ่ๆนะคะเพื่อที่จะให้เขาเนื้อเขาเหลืองๆเนื้อเขากรอบๆนะคะแล้วเราก็ค่อยกลับเขานะคะเดี๋ยวรอเขาเหลืองๆกรอบๆแล้วเราก็กลับเขาเลยนะนี่แหละค่ะ ค่ะทอดปลาสลิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน่าทานไหมคะ นี่นะคะหอมอร่อยเลยจ้า กรอบๆเลยนะคะเนี่ยอร่อยนะคะ หอมอร่อย หอมอร่อยป้าๆนี่ค่ะตัวหนึ่งนะคะเราจะทอดเราจะบ้างไปแบบนี้นะคะ บ้างให้มีให้ให้น้ำมันเข้าไปข้างใน แล้วก็จะเกิดความหอมเกิดขึ้นนะคะ กรอบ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 นะคะ มันก็จะกรอบเกิดขึ้นค่ะเดี๋ยวเราก็เอาไปกินแล้วนะคะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะหนึ่งนะคะ นะคะนี่นะคะ เอ่อเห็นไหมคะอร่อยไหมโอเคนะคะสวัสดีนะคะขอทุกท่านมีความสุขบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายนะคะ